สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ พระธรรมอพยพบทที่ สามสิบเก้า สี่สิบ และพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเก้า ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อพยพบทที่ สามสิบเก้า การเย็บเสื้อตำแหน่งของปุโรหิต และพวกเขาใช้ด้ายสีฟ้า สีม่วง และสีแดงเข้มนั้นทำเสื้อสำหรับเวลาปรนนิบัติในวิสุทธิสถาน และพวกเขาทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส พวกเขาทำเสื้อเอโฟดด้วยทองคำด้วยด้ายสีฟ้าด้ายสีม่วง สีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดี พวกเขาตีทองแผ่นออกเป็นแผ่นบางๆ แล้วตัดเป็นเส้นๆ เพื่อทอเข้ากันกับด้ายสีฟ้า เข้ากับด้ายสีม่วง เข้ากับด้ายสีแดงเข้ม และเข้ากับผ้าป่านเนื้อดีด้วยฝีมือช่างชำนาญงาน พวกเขาก็ทำแถบติดไว้ที่บ่าเพื่อโยงเอโฟดให้ติดกับริมตอนบนทั้งสองชิ้น สายรัดเอวก็ทออย่างประณีตสำหรับคาดทับเอโฟดนั้น ทำด้วยฝีมืออย่างเดียวกันและใช้วัสดุอย่างเดียวกันกับเอโฟดคือทำด้วยทองคำด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดี ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส พวกเขาเอาโอนิกซ์ฝังไว้ในกระเปาะทองคำซึ่งมีลวดลายวิจิตรและแกะสลักอย่างแกะตราเป็นรายชื่อเผ่าของอิสราเอล แล้วเขาติดพลอยนั้นไว้กับเอโฟดบนแถบบ่าเพื่อให้ระลึกถึงเผ่าต่างๆของอิสราเอลตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส เขาทำทับทรวงด้วยฝีมือช่างชำนาญงานเหมือนทำเอโฟดคือทำด้วยทองคำด้วยด้ายสีฟ้าด้ายสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดีทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพับทบกลางยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตร เป็นสองทบด้วยกัน พวกเขาฝังอัญมณีสี่แถวบนทับทรวงนั้นแถวที่หนึ่งฝังคาร์เนเรียน เพอริโดน และมรกต แถวที่สองฝังเทอร์คอยซ์ไพลิน และเพชร แถวที่สามฝังเพทายและโมราเอเมทิส แถวที่สี่ฝังเบริล โอนิกซ์ และแจสเปอร์ อัญมณีทั้งหมดที่เขาฝังในกระเป๋าลวดลายวิจิตรทำด้วยทองคำ อัญมณีทั้ง สิบสอง อย่างนี้จารึกแต่ละชื่อของบรรดาบุตรอิสราเอลไว้เหมือนแกะตราตามลำดับ สิบสอง เผ่า พวกเขาทำสร้อยถักเกลียวด้วยทองคำบริสุทธิ์สำหรับทับทรวง และทำกระเป๋าลวดลายวิจิตรสองอันด้วยทองคำ ห่วงทองคำสองห่วง ติดไว้ที่ปลายทั้งสองของทับทรวง เขาทั้งหลายสอดสร้อยทองคำสองสายนั้นในห่วงตรงมุมทับทรวง และทำสายปลายอีกสองข้างนั้น พวกเขาทำติดกับกระเป๋าลวดลายวิจิตรทั้งสอง และติดมันไว้ข้างหน้าแถบทั้งสองที่ยึดเอโฟดบนบ่า เขาทั้งหลายทำห่วงทองคำสองห่วงที่ติดที่มุมล่างด้านในทั้งสองข้างของทับทรวงที่ติดกับเอโฟด และเขาทั้งหลายทำห่วงทองคำอีกสองห่วงใส่ไว้ริมเอโฟดด้านหน้าใต้แถบตะเข็บหรือเหนือสายรัดเอว ซึ่งทอด้วยฝีมือประณีตเพื่อไม่ให้ทับทรวงหลุดไปจากเอโฟดตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส เขาทำเสื้อคลุม เข้ากับชุดเอโฟดด้วยผ้าทอสีฟ้าล้วนและคอเสื้อตรงกลางของเสื้อนั้นเขาทำเช่นเดียวกันกับคอเสื้อทหารและมีคลิปรอบคอเพื่อไม่ให้ขาดที่ชายเสื้อคลุมเขาทั้งหลายปักเป็นรูปลูกทับทิมโดยใช้ด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดีเขาทั้งหลายทำลูกพลวนด้วยทองคำบริสุทธิ์และติดลูกพลวนระหว่างผลทับทิมรอบชายเสื้อคลุมนั้นคือลูกพลวนลูกหนึ่งผลทับทิมลูกหนึ่งและลูกพลวนอีกลูกหนึ่งผลทับทิมอีกลูกผลหนึ่งสลับกันแบบนี้รอบชายเสื้อคลุมนั้นเพื่อสวมเวลาปรนนิบัติพระเจ้าตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสพวกเขาทำเสื้อยาวกลอมเท้าด้วยผ้าป่านเนื้อดีสำหรับอาโรนและบุตรชายของท่านและทำผ้ามาลาทำหมวกด้วยผ้าป่านและทำชั้นในด้วยผ้าป่านเนื้อดีและทำสายรัดเอวด้วยผ้าป่านเนื้อดีปักด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มด้วยฝีมือช่างปักตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสพวกเขาทำแผ่นรองทองคำสำหรับมงกุฎบริสุทธิ์จารึกคำว่าบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ไว้เหมือนอย่างแกะตราและเขาก็เอาด้ายถักสีฟ้าผูกแน่นบนทองคำนั้นไว้บนผ้ามาลาตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสงานเสร็จสมบูรณ์ดังนั้นงานทุกอย่างสำหรับพลับพลาคือเต็นท์นัดพบก็เสร็จสิ้นพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสอย่างไรคนอิสราเอลก็ทำอย่างนั้นทุกประการพวกเขาจึงนำพลับพลามามอบให้โมเสสทั้งเต็นท์และเครื่องใช้ทุกชิ้นคือขอเกี่ยวกรอบไม้กลอนเสาและฐานรองเสาผ้าคลุมเต็นท์ทำด้วยหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดงหนังอย่างดีและผ้าม่านสำหรับบังตาหีบแห่งสักขีพยานกับไม้คานสำหรับหามหีบนั้นและพระที่นั่งกรุณาโต๊ะกับเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับโต๊ะนั้นและขนมปังเฉพาะพระพักตร์คันประทีปบริสุทธิ์กับตะเกียงที่ตั้งคันประทีปนั้นรวมทั้งเครื่องใช้ทั้งหมดของคันประทีปนั้นและน้ำมันตะเกียงแท่นบูชาทองคำน้ำมันเจิมเครื่องหอมและม่านบังตาสำหรับประตูเต็นท์แท่นบูชาทองสำริดกับตะแกรงทองสำริดสำหรับแท่นนั้นไม้คานหามและเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นอ่างกับฐานรองอ่างม่านบังลานเสากับฐานรองรับเสาม่านบังตาสำหรับประตูเข้าลานเชือกและเสาหมุดสำหรับลานและเครื่องใช้ทั้งหมดสำหรับปรนนิบัติที่พลับพลาสำหรับเต็นท์นัดพบเสื้อตำแหน่งทำอย่างประณีตสำหรับสวมเมื่อปรนนิบัติเวลาในวิสุทธิสถานเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนผู้เป็นปุโรหิตเสื้อตำแหน่งสำหรับบุตรบรรดาบุตรอาโรนและสำหรับใช้สวมเวลาปฏิบัติงานในตำแหน่งปุโรหิตทุกสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสนั้นคนอิสราเอลก็ทำตามโมเสสจึงตรวจดูงานทั้งสิ้นเห็นว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาอย่างไรเขาก็ทำเสร็จสิ้นทุกอย่างโมเสสจึงอวยพรพวกเขาอพยพบทที่สี่สิบการก่อตั้งพลับพลาและการจัดวางอุปกรณ์พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าในวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งจงตั้งพลับพลาคือเต็นท์นัดพบจงวางหีบแห่งสักขีพยานในพลับพลาและกั้นม่านบังหีบนั้นจงยกโต๊ะเข้ามาตั้งไว้และจัดเครื่องใช้บนโต๊ะไว้ตามที่ของมันและจงนำคันประทีปนั้นเข้ามาและตั้งตะเกียงของคันประทีปให้เข้าที่จงตั้งแท่นบูชาทองคำสำหรับเผาเครื่องหอมตรงหน้าหีบแห่งสักขีพยานและติดม่านบังตาที่ประตูพลับพลาจงตั้งแท่นบูชาเครื่องบูชาเผาทั้งตัวไว้ตรงหน้าประตูพลับพลาคือหน้าประตูเต็นท์นัดพบจงตั้งอ่างไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบกับแท่นบูชาและตักน้ำใส่อ่างนั้นจงกั้นเขตทำลานกว้างไว้ รอบพลับพลาและตั้งม่านบังตาไว้ที่ประตูเข้าลานนั้นเจ้าจงเอาน้ำมันเจิมมาเจิมพลับพลากับทุกสิ่งที่อยู่ในพลับพลานั้นและจงชำระเครื่องใช้ทุกชิ้นให้บริสุทธิ์และพลับพลานั้นจะบริสุทธิ์จงเจิมแท่นบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องใช้ทุกอย่างบนแท่นนั้นและชำระแท่นนั้นให้บริสุทธิ์และแท่นบูชานั้นจะบริสุทธิ์ที่สุดจงเจิมอ่างและฐานรองอ่างอีกทั้งชำระให้บริสุทธิ์ด้วยและเจ้าจงนำอาโรนและบุตรของเขามาที่ประตูเต็นท์นัดพบและใช้น้ำล้างชำระตัวพวกเขาเสียจงสวมเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ให้อาโรนและเจิมและชำระเขาให้บริสุทธิ์เพื่อเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเราและจงนำบุตรของเขามาด้วยและสวมเสื้อยาวกรอมให้เท้าให้จงเจิมพวกเขาเช่นเดียวกับที่เจิมบิดาเขาเพื่อพวกเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเราและการเจิมนั้นเป็นการเจิมแต่งตั้งพวกเขาไว้เป็นปุโรหิตตลอดชาติพันธุ์ของเขาทั้งหลายโมเสสทำตามอย่างที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่านในวันหนึ่งที่หนึ่งเดือนแรกปีที่สองพวกเขาก็ตั้งพลับพลาขึ้นโมเสสตั้งพลับพลาขึ้นท่านวางฐานใต้กรอบไม้ติดสลักกลอนและตั้งเสาขึ้นท่านกางผ้าเต็นท์คลุมพลาและเอาผ้าคลุมเต็นท์บนเต็นท์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านใส่พระโอวาทไว้ในหีบนั้นและสอดไม้คานไว้ข้างหีบและตั้งพระที่นั่งกรุณาไว้ในหีบนั้นและท่านนำหีบนั้นไปไว้ในพลับพลากั้นม่านบังหีบแห่งสักขีพยานไว้ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านตั้งโต๊ะไว้ในเต็นท์นัดพบทางทิศเหนือของพลับพลานอกม่านนั้นแล้วจัดเรียงขนมปังบนโต๊ะเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสและท่านตั้งคันประทีปไว้ในเต็นท์นัดพบตรงข้ามกับโต๊ะนั้นในทางทิศใต้ของพลับพลาแล้วก็จัดตะเกียงให้เข้าที่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านตั้งแท่นบูชาทองคำในเต็นท์นัดพบตรงหน้าม่านและเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้นตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านกั้นม่านบังตาที่ประตูพลับพลาท่านตั้งแท่นบูชาเครื่องเผาทั้งตัวไว้ตรงประตูพลับพลาตรงคือตรงประตูเต็นท์นัดพบและถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องธัญบูชาบนแท่นบูชานั้นตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านตั้งอ่างไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบกับแท่นบูชาและใส่น้ำในอ่างสำหรับชำระล้างโมเสสกับอาโรนและบุตรชายของท่านล้างมือและเท้าด้วยน้ำในอ่างนั้นเมื่อไรที่เขาทั้งหลายจะเข้าไปในเต็นท์นัดพบหรือเข้าไปใกล้แท่นบูชานั้นพวกเขาก็ชำระล้างเสียก่อนตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านกั้นบริเวณลานรอบพลับพลาและแท่นนั้นและกั้นม่านบังตาที่ตรงประตูลานดังนั้นโมเสสก็ทำงานเสร็จสมบูรณ์เมฆและพระรัศมีปกคลุมพลับพลาในขณะนั้นมีเมฆมาปกคลุมเต็นท์นัดพบไว้และพระรัศมีของพระยาเวห์ก็ปรากฏอยู่เต็มพลับพลานั้นโมเสสเข้าไปในเต็นท์นัดพบไม่ได้เพราะเมฆปกคลุมอยู่พระรัศมีของพระยาเวห์ก็อยู่เต็มพลับพลานั้นตลอดการเดินทางของคนอิสราเอลเมื่อไรที่เมฆนั้นลอยขึ้นจากพลับพลาพวกเขาก็ออกเดินทางต่อไปทุกครั้งแต่หากว่าเมฆนั้นไม่ได้ลอยขึ้นไป พวกเขาก็ไม่ออกเดินทางเลยจนกว่าจะถึงวันที่เมฆนั้นลอยขึ้นไปเพราะตลอดทางที่พวกเขาไปนั้นตลอดในตอนกลางวันเมฆของพระยาเวห์อยู่เหนือพลับพลาและในตอนกลางคืนมีไฟในเมฆนั้นประจักษ์แก่ตาคนอิสราเอลทั้งหมดพันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่ยี่สิบสามข้อที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า วิบัติจงเกิดแก่ท่านพวกอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติและฟาริสีท่านเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกเพราะท่านให้หนึ่งในสิบของสะระแหน่ผักชีและยี่หร่าแต่กลับเพิกเฉยต่อกฎบัญญัติที่สำคัญกว่าคือความเป็นธรรมความเมตตาและความเชื่อสิ่งเหล่านี้ท่านควรกระทำอยู่ก่อนแล้วโดยไม่ละเลยจำนวนหนึ่งในสิบด้วยพวกผู้นำทางที่มีแต่ความมืดบอดพวกท่านกรองตัวริ้นออกและกลืนตัวอูฐเข้าไปวิบัติจงเกิดแก่ท่านพวกอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติและฟาริสีท่านเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกเพราะท่านทำความสะอาดถ้วยชามภายนอกแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความโลภและกิเลสท่านฟาริสีก็เต็มด้วยความมืดบอดเสียจริงจงล้างภายในชามก่อนเพื่อภายนอกจะได้สะอาดด้วยวิบัติจงเกิดแก่ท่านพวกอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติและฟาริสีท่านเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกเพราะท่านเป็นเหมือนถ้ำเก็บศพฉาบด้วยปูนขาวซึ่งภายนอกดูสวยงามแต่ภายในเต็มไปด้วยกระดูกของคนตายและสิ่งที่เป็นมลทินปวงภายนอกดูเหมือนว่าท่านมีความชอบธรรมในสายตามนุษย์แต่ภายในท่านเต็มไปด้วยความหลอกลวงและความชั่วช้าวิบัติจงเกิดแก่ท่านพวกอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติและฟาริสีท่านเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกเพราะท่านสร้างกับถ้ำเก็บศพให้พวกผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าและประดับประดาหลุมฝังศพเมื่อของคนที่มีความชอบธรรมท่านพูดว่าถ้าพวกเราได้มีชีวิตอยู่ในสมัยบรรพบุรุษของเราเราก็จะไม่มีส่วนในการนองเลือดของพวกผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าแล้วดังนั้นท่านได้ยืนยันว่าท่านเป็นบรรดาบุตรของพวกที่ฆ่าผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าฉะนั้นท่านก็กระทำต่อให้ครบขั้นตอนของบรรพบุรุษของท่านเถิดท่านเป็นพวกงูพวกชาติอสรพิษท่านจะพ้นจากโทษแห่งนรกได้อย่างไรฉะนั้นเรากำลังส่งพวกผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าพวกมีปัญญาและเหล่าอาจารย์มายังท่านท่านจะฆ่าและตรึงพวกเขาบางคนบนไม้กางเขนสำหรับบางคนท่านจะเฆี่ยนเขาในศาลาที่ประชุมของท่านและข่มเหงไปทั่วทุกเมืองผลที่ตามมาก็คือโลหิตที่หลั่งออกจากบรรดาผู้มีความชอบธรรมลงสู่พื้นนั้นจะตกกับท่านนับตั้งแต่โลหิตของอาเบลผู้มีความชอบธรรมจนถึงโลหิตของเสคาริยาบุตรของเบเรคียาที่ท่านได้ฆ่าในระหว่างพระวิหารของพระผู้เป็นเจ้าและแท่นบูชาเราขอบอกความจริงกับท่านว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคนในชั่วกาลเวลานี้โอ้เยรูซาเล็มเยรูซาเล็มเอ๋ยเจ้าได้ฆ่าบรรดาผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าและได้เอาหินขว้างผู้ที่พระเจ้าส่งมาให้เจ้าหลายต่อหลายครั้งที่เราอยากจะปกป้องลูกๆของเจ้าไว้เหมือนกับแม่ไก่โอบลูกไว้ใต้ปีกพวกเจ้านั่นแหละที่ไม่ยินยอมดูเถิดบ้านของเจ้าถูกทิ้งร้างไว้เราขอบอกว่าเจ้าจะไม่เห็นเราอีกจนกว่าเจ้าจะพูดว่าขอพระผู้มาในพระนามของพระผู้เป็นเจ้าจงเป็นสุขเถิดจบการอ่านประจำวันที่หกกุมภาพันธ์พระเจ้าอวยพรครับ